สมการที่ 1 ของแม็กซ์เวลล์ระบุว่าสนามไฟฟ้าที่ผ่านพื้นที่ปิดมีสัดส่วนโดยตรงกับประจุไฟฟ้าทั้งหมดที่อยู่ภายในพื้นที่นั้น ซึ่งหมายความว่าประจุไฟฟ้าทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดของสนามไฟฟ้านั่นเอง สมการที่ 2 บอกกับเราว่าประจุแม่เหล็กไม่สามารถอยู่เพียงลำพังได้ เพราะแม่เหล็กจำเป็นต้องมีขั้วเสมอ นั่นคือขั้วเหนือและขั้วใต้ โดยขั้วแม่เหล็กเหนือจะพุ่งเข้าสู่ขั้วแม่เหล็กใต้ หากเราพยายามตัดแม่เหล็กออกเป็นส่วนๆ เพื่อหวังว่าจะแบ่งขั้วเหนือและขั้วใต้อย่างเด็ดขาด เราก็จะพบว่าในแต่ละส่วนที่ถูกตัดออกไปนั้น ก็ได้สร้างขั้วเหนือและขั้วใต้ขึ้นมาใหม่อยู่ดี เราจึงไม่สามารถแบ่งขั้วเหนือและขั้วใต้ออกไปจากกันได้ และ 2 สมการสุดท้ายสื่อถึงวิธีการที่สนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กมีความสัมพันธ์กัน ในสมการที่ 3 บอกกับเราว่าการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กจะก่อให้เกิดสนามไฟฟ้า เช่นหากเราใส่แม่เหล็กเข้าไปในขดลวด การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กจะก่อให้เกิดสนาม